เมืองซูโจวเมืองแห่งสายน้ำ เมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี อยู่ทางตอนใต้ของเมืองเจียงซู มากมายด้วยทะเลสาบแม่น้ำลำคลอง รวมไปถึงสวนถนนคนเดินและวัดเก่าแก่ คลิปนี้เรารวมที่เที่ยวที่กินที่พักในเมืองซูโจว รวมไปถึงรีวิววิธีเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงจากเซี่ยงไฮ้ไปเมืองซูโจว ติดตามชม episode แรกกันได้เลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดหนึ่งติดตาม BenYot ด้วยนะครับ เข้าสู่วันที่ 3 ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ตอนนี้เราก็เรียกรถครับจากแอป AMAP นะครับ จากโรงแรมที่เราพัก เรากำลังจะไปที่สถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้ครับ ก็จะ เดินทางไปซูโจวนะครับ โดยขึ้นที่สถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้ครับ จริงๆ ในส่วนของสถานีรถไฟนั้นก็จะมีหลายหลายสถานีเลยครับในเซี่ยงไฮ้ครับ แล้วก็ ส่วนที่ใกล้นั้นจริงๆ จะเป็นซ่างไห่ ซีครับหรือว่าซ่างไห่เวสต์นะครับ แต่ว่ารอบรถนั้นไม่เยอะครับ เราเลยไปขึ้นที่สถานีเซี่ยงไฮ้ดีกว่าครับ เพราะว่ารอบรถเยอะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่สถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่สถานีเซี่ยงไฮ้แล้วนะครับ สถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้ครับ เซี่ยงไฮ้หัวเชียวจ้านนะครับ เดี๋ยวเราก็ซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยนะครับ เราซื้อตั๋วผ่าน trip.com ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ11โมง รถของเรานั้นจะเป็นรอบเที่ยง 5 นาทีนะครับ ในส่วนของระยะเวลาที่เดินทางจากตัวเซี่ยงไฮ้ไปซูโจวนั้นก็แค่ 27 นาทีเองครับ รถไฟความเร็วสูงราคาก็อยู่ประมาณสัก 200 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นั้นก็เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในนะครับ Show Ticket and ID เราจองแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะนำเข้าไป ยื่นที่เคาน์เตอร์ครับ วันนี้อากาศนั้น ร้อนเลยนะครับ วันนี้ 27 ครับ อากาศที่นี่นั้นเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ ต้องใช้พาสปอร์ตด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแลกเข้าไปครับ เมื่อสักครู่เราก็นี่ครับผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นมาทางด้านบนครับ เดี๋ยวเราขึ้นมานี่ครับของเรารอบ G7012 นะครับ ก็จะเป็น 12:05 ครับ นี่ครับขึ้นมาทางด้านบนก็มีเป็นร้านค้า ทิมฮอตันครับ ข้างล่างเมื่อกี้ก็มี KFC นะครับ นี่ครับข้างบนนั้นมี ซุปเปอร์มีร้านอาหารมีของน่าจะเยอะเลยครับนี่ครับซ้ายขวานั้นเป็นร้านอาหารเลยหมดเลยครับ ตอนนี้เราก็มานั่งรอนะครับนี่ครับของเรา G7012 นะครับก็นี่ครับคนก็เริ่มยืนต่อแล้วครับดูป้ายด้านหน้านะครับนี่ครับป้ายตรงนี้ครับ7012นะครับช่อง7คนก็มายืนรอแล้วครับเขาจะเรียกขึ้นก่อนประมาณสัก15นาทีครับตอนนี้ประมาณ 11:45 ครับรถของเราคือเที่ยง5นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับ เราก็เข้าผ่านมาแล้วนะครับ เวลาตั้งแต่ตอนแรกมันก็ใช้พาสปอร์ตนะครับที่ผ่านตอนแรกเข้ามาแล้วตรงนี้ก็ใช้พาสปอร์ตสแกนเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราเดินมาเองครับรถของเรา G7012 ครับ16นะครับของเราตู้6ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับคนนั้นเยอะมากครับเนี่ยครับดูครับถ่ายย้อนกลับไปคนเยอะจริงๆครับ นี่ขนาดรถแค่ขบวนเดียวนะครับเนี่ยรถไฟความเร็วสูงครับไป ซูโจวครับ นี่ครับในส่วนของรถไฟนะครับของเราก็เป็นขบวนทางซ้ายครับเบอร์7ครับแล้วก็จะมีนะครับหลายตู้เลยนะครับของเรานั้นก็จะอยู่ที่ตู้6ครับ นี่ครับบรรยากาศรถไฟ ที่สถานีเซี่ยงไฮ้ครับ ของเราก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ ครับอันนี้เป็นตู้4ครับ4 5 6ของเราน่าจะเป็นอันนู้นครับไม่ก็ย้อนกลับไป นี่ครับของเราต้องย้อนกลับไปนะครับตู้6ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันครับ ของเรานั้นก็จะเป็น 16 A B C นะครับนี่ครับที่นั่งก็จะเป็น3แล้วก็2ครับ ให้ดูสเปซนะครับตรงนี้ก็มาวางพวกกระเป๋าเดินทางอะไรได้ครับ ครับ 16 A B C ครับ อ๋ออยู่ด้านหน้าเลยครับของเรา ตรงนี้นั้นเป็นเบอร์ 7 8 9 10 เหมือนมีคนโดนแย่งที่ครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนแล้วครับ
6车厢，今咋领的？咱56车厢，咱14车厢。
นี่ครับเป๊ะมากครับ 12:05 ไปแล้วนะครับรถออกแล้วครับ ก็ใช้เวลาเดินทาง 27 นาทีครับจากสถานี เซี่ยงไฮ้นะครับไปที่ซูโจวครับ เป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับวิ่งประมาณ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับไต้หวันนะครับที่เราพาไปครับที่จากไทเปไปไถจงนะครับตรงนั้นเราก็นั่งรถไฟความเร็วสูงเหมือนกันครับ ตรงนั้นใช้เวลาสักประมาณ 40-50 นาทีประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้นั้น 21อ๋อนี่ครับเทียนอัน นี่ครับตึกเทียนอันนะครับ ปาเนี่ยซ้ายเนี่ยตึกเทียนอันเนี่ย นี่เบิร์ด นี่ครับซ้ายมือของเราก็ผ่าน ตึกเทียนอัน Thousand Tree ด้วยนะครับ นี่ครับด้านหน้าของเราเห็นแวบๆครับ นี่ครับถ่ายให้ดูในส่วนของห้องน้ำรถไฟความเร็วสูงนะครับก็ห้องนั้นใหญ่เลยครับมีที่ล้างมือมีชักโครกครับนี่ครับ น้ำไม่ไหล นี่ครับประมาณนี้ครับรถไฟความเร็วสูงครับ บนรถก็จะมีที่กดน้ำด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปกันครับเราถึงแล้วครับที่สถานีซูโจวครับตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งนะครับก็ใช้เวลา ประมาณ27นาทีพอดีเลยครับเดี๋ยวเราไปกันครับจากตรงนี้นะเราก็จะนั่งเปลี่ยนเป็นรถไฟใต้ดินนะครับเดี๋ยวเราจะไป เช็คอินฝากของที่โรงแรมมันก่อนครับแล้วค่อยไปเที่ยวกันครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนออกก็ต้องใช้ในส่วนของพาสปอร์ตเหมือนกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราใช้พาสปอร์ตสแกนออกไปกันครับ ออกมานั้นก็จะมีทั้ง bus terminal มีทั้ง domestic bus นะครับเดี๋ยวเรามาตรงนี้ครับ metro ครับเข้าไปกันครับเรานั่งลาย2นี่แหละครับสายสีแดงนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีฉือลู่นะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับนี่ครับมีสายสีแดงสายสีน้ำเงินครับตรงนี้ ในส่วนของ Alipay นั้นก็จะต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับให้เป็นซูโจวครับจากเซี่ยงไฮ้ก็เป็นซูโจวนะครับในส่วนของ metro ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ที่เราจองนั้นก็จะเป็นโรงแรม Holiday Inn Express Suzhou City Center นะครับเราก็จะลงที่สถานีฉือลู่ครับสายสีแดงนะครับแล้วก็ ให้ออกทางออกหนึ่งครับขึ้นมาเราก็เดินอีกหน่อยหนึ่งครับตาม A-Map นั้นก็อยู่ที่ประมาณสัก500 เมตรครับเดี๋ยวเราเดินไปกันครับนี่ครับขึ้นมาก็จะ เหมือนกับเป็นห้างเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเรามาถึงแล้วนะครับที่โรงแรม Holiday Inn Express Suzhou City Center ครับอยู่ด้านหน้าของเราครับข้ามถนนไปก็ถึงแล้วครับตรงนี้นั้นมีป้ายแม็กด้วยครับน่าจะมีแม็กติดโรงแรมเลยนะครับแล้วก็ซ้ายมือตรงนี้มี Luckin Coffee ครับ อันนี้เดินมานิดเดียวครับเมื่อกี้ข้ามสะพานข้ามตรงซานถังเจียนะครับซานถัง Street มาก็ถึงตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันครับที่ Holiday Inn Express ครับ ยังมีรถปั่นจักรยานสามล้ออยู่ด้วยครับที่เมืองนี้ครับที่ซูโจว เราก็จะพักที่โรงแรม Holiday Inn Express ตรงนี้ทั้งหมด 2 คืนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอินครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครับ เดี๋ยวดูว่าเช็คได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเช็คไม่ได้ก็เดี๋ยวฝากกระเป๋าแล้วเราค่อยออกไปหาอะไรทานแล้วก็ออกไปเที่ยวกันก่อนครับ สำหรับคลิปรีวิวห้องของโรงแรม Holiday Inn Express Suzhou City Center สามารถชมได้ในช่อง BenYot เลยนะครับ ได้ทำแยกเอาไว้ให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้จากโรงแรมนะครับ เราก็เดินมาใกล้ๆวัดซีหยวนครับ วัดซีหยวนอยู่ทางขวามือของเราครับ เดี๋ยวเรามาหาอะไรทานในห้างตรงข้ามวัดซีหยวนก่อนครับ เดินมาจากโรงแรมก็ประมาณสักโลหนึ่งครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรทานกันครับ เราก็มาทานกันที่ร้านนี้ครับ เป็นพวกปลาครับนี่ครับ ปลา เป็นปลาในซุปนะครับ ก็มีหลาย ๆ ซุปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานครับ ก็อยู่ชั้น2ของห้างนะครับ นี่ครับ ก็ทำกันสดๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นพวกหม้อพวกนี้ครับ ในส่วนของข้าวนั้นก็สามารถตักได้ฟรีเลยนะครับ ก็จะรวมอยู่ในตัวเซตแล้วครับ นี่ครับ ในส่วนของชามแรกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อปลาในน้ำซุปนะครับ ชามนั้นใหญ่มากครับ นี่ครับ เนื้อปลา ในน้ำซุปครับ แล้วก็ชามที่2ครับ ก็เป็นผัดถั่วแขกแล้วก็มีผัดหมูนะครับ ชามนี้ครับผัดถั่วแขกผัดหมู อันนี้ก็เป็นไก่กงเป่านะครับ คล้ายๆไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ แล้วก็อันนี้เป็นหมูชุบแป้งทอดครับ แล้วก็โรยเหมือนกับผงหม่าล่ามาครับ เซตนี้นะครับ 4 อย่างครับ มีปลา มีหมูผัดถั่วแขกครับ แล้วก็มี ไก่ แล้วก็มีหมูนี่นะครับ เซตนี้แล้วก็ข้าวเติมได้ครับ อันนี้ราคาประมาณ 400 กว่าบาทครับ ร้าน Yunizai Yiqi หรือ Fish with You ร้านอาหารจีนสไตล์เสฉวน มีเมนูขึ้นชื่อคือต้มปลาในกะหล่ำปีดอง ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2017 เป็นเชนที่มีหลายสาขาทั่วประเทศจีนและทั่วโลก มากถึง 2,500 สาขา
มีไข่ปะ
มันหมูไอ้เต้าหู้
เราก็เติมพลังที่ห้างด้านซ้ายมือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปวัดซีหยวนครับ ซึ่งอยู่ทางด้านขวาของห้างที่เมื่อกี้เราทานข้าวกันเลยนะครับ นี่ครับ ตัววัดก็จะอยู่ริมคลองเลยครับ เมืองซูโจวนั้นก็คลองเยอะครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ บรรยากาศเมืองเก่า บรรยากาศริมคลองประมาณนี้ครับ แล้วก็มีทะเลสาบเยอะเหมือนกันครับ ที่เมืองซูโจวครับ เดี๋ยวเราไปกันครับด้านหน้าของเราครับ ที่เป็นกำแพงสีเหลืองนะครับ วัด Xi Yuan Temple ครับ มาถึงแล้วนะครับที่วัดซีหยวนครับเดี๋ยวเราข้ามไปกันครับ นี่ครับก็เป็นสะพานข้ามคลองเลยนะครับบริเวณนี้ นี่ครับคลองมีเรือแล่นด้วยครับ บรรยากาศดีครับชิลๆถ้าชอบสไตล์เมืองเก่าก็ ที่ซูโจวนี่ก็แนะนำเลยครับนั่งจากเซี่ยงไฮ้มาก็แค่ ครึ่งชั่วโมงเองนะครับโดยรถไฟความเร็วสูงที่เรานั่งมากันครับ วันนี้มากันในวันนี้ครับโอ้โหสวยมากครับมุมนี้ มาในวันเสาร์นะครับ วัดจีนคนเยอะเลยครับ จริงๆเมืองซูโจวนั้นก็สามารถมาเที่ยวแบบ one day trip ก็ได้นะครับ ถ้าพักที่เซี่ยงไฮ้ก็ สามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ เที่ยววันหนึ่งแล้วก็ค่อยนั่งกลับในตอนเย็นก็ได้เหมือนกันครับ เนี่ยบรรยากาศวัดซีหยวนเดี๋ยวเรา เข้าไปกันครับ วัดนี้นั้นก็จะมีค่าเข้าด้วยนะครับอยู่ที่5หยวนครับก็ประมาณ25บาทครับ เราก็ซื้อบัตรเรียบร้อยนะครับผ่านอาลีเพย์ครับก็คนหนึ่งนั้นก็อยู่ที่5หยวนนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในวัดครับ นี่ก็มี แจกธูปนะครับ คนละ3ดอกครับธูป เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูปกันครับ ธูปนั้นตอนเข้ามานั้นก็จะให้ คนหนึ่ง3ดอกนะครับ ธูปนั้นก็จะแบบมีลายด้วยครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ตรงกลางนะครับ เวลาไหว้นั้นก็ให้ไหว้ ปกติเหมือนกับไหว้ฟ้าดินนะครับ แต่เหมือนคนจีนเขาจะไหว้กัน4ทิศก่อนเลยครับ ไหว้4ทิศแล้วก็ค่อยไหว้เข้าด้านในนะครับเท่าที่สังเกต ดูคนเขาไหว้กันนะครับนี่ครับ คนจีนเขาจะไหว้กันทั้ง4ทิศก่อนครับ เดี๋ยวเรา ขอพรไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับเดี๋ยวไหว้ทิศแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอพรกันครับ นี่ครับพอไหว้เสร็จนะครับก็จะไม่ได้เป็นปักธูปนะครับเขาโยนลงไปเลยครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับวัดซีหยวนครับ นี่ครับเข้ามาด้านในครับตรงนี้เป็น ตัว อาคารทางด้านในนะครับนี่ครับตรงนี้ก็มีเป็นเหมือนกับ เป็นกระถางนะครับคนก็มาโยนเหรียญกันครับ ให้เข้า3ช่องครับมีช่องล่างช่องกลางแล้วก็ช่องบนครับนี่ครับ คนก็มาโยนเหรียญกันครับ นี่ครับเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีองค์พระอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันต่อครับ นี่ครับ โดยรอบนั้นก็จะมี เป็นพระอยู่นะครับ เดี๋ยววนกลับมาดูครับฝั่งนี้ นี่ครับ องค์พระครับ เดี๋ยวเราเดินเข้ามาไหว้ภายในนี้กันครับ วัดนั้นก็ใหญ่เลยนะครับ วัดนี้นั้นเหมือนมี แมวด้วยครับ เห็นแมวหลายตัวเลยครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาเล่นกันครับ เวลาเข้าให้เข้าเท้าซ้ายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขอพรไป พร้อมๆกันครับ
Xi Yuan Temple หรือวัดซีหยวน วัดเก่าแก่อายุมากกว่า 800 ปี สร้างในสมัยราชวงศ์หยวน เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซูโจว ภายในวัดมีความร่มรื่น มีต้นไม้เก่าแก่มากมาย ค่าเข้าวัดอยู่ที่ 5 หยวน จะมีธูปให้ 3 ดอก
บริเวณตรงนี้นั้นก็จะเป็นศาลากลางน้ำนะครับ ที่เราเดินเข้ามาบริเวณโถงภายในครับ ตัววัดนั้นใหญ่มากครับ เดินมานี่โหเข้ามาแล้วเจอแต่ พื้นที่ใหญ่ ๆ ด้านในครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกลาง เป็นอาคารนะครับศาลากลางบ่อน้ำครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันครับ
ฟั่นเฉิงพรบ่อน้ำขนาดใหญ่ในวัดซีหยวน บริเวณตรงกลางจะมีศาลากลางน้ำที่ภายในมีพระประดิษฐานอยู่ บ่อน้ำแห่งนี้มีความสำคัญ ว่ากันว่ามีตะภาพน้ำที่เป็นตะภาพน้ำตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง อายุมากกว่า 300 ปี อยู่ในบ่อแห่งนี้ จากวัดซีหยวนเราเดินทางไปที่ Jinji Lake หรือว่าทะเลสาบจินจี ซึ่งคำนวณดูแล้ว 4 ท่าน เดินทางด้วย MRT กับ AMAP ราคาพอกัน เราเลยเรียกรถจาก AMAP ครับ และจากวัดซีหยวนถ้าเราเดินไป MRT ก็ต้อง 20 นาทีครับ เพราะฉะนั้นเรียก AMAP รวดเดียวเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่นี่ครับ ขวามือของเราคือ Suzhou Art Center นะครับ Art Gallery นี่ครับขวามือ เดี๋ยวเราจะมาดูวิวทะเลสาบจินจี ในยามเย็นครับพระอาทิตย์ตกตอนนี้5:30ครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกเลยครับ เดี๋ยวเราดูวิวริมทะเลสาบนะครับ แล้วก็วิวนี้ตรงนี้ก็สามารถมองไป จุดแลนด์มาร์คของเมืองซูโจวครับ Gate of the Orient นะครับ Gate of the Orient นะครับ ก็สามารถชมวิว Gate of the Orient ได้จากตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ ตรงนี้นะถ้ามานั้นก็สามารถลงที่จินจี Station ได้เหมือนกันนะครับ ถ้านั่งในส่วนของรถไฟฟ้า MRT ซูโจวครับ ก็สามารถนั่งไปได้ครับ แต่ของเรานั้นก็นั่งเรียก AMAP เหมือนเดิมครับ เพราะว่า 4 คนนั้น ขึ้นรถไฟกับ นั่งรถ AMAP นั้นก็เหมือน Grab อะครับ ก็ราคาพอๆกันเลยครับ เราก็เลยนั่งเป็นรถดีกว่าครับ แล้วก็สบายๆครับ แล้วก็ไม่ต้องเดินด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวริมทะเลสาบจินจี แล้วก็วิว The Gate of the Orient กันครับ บรรยากาศริมทะเลสาบจินจีนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเราก็เป็นท่าเรือครับ แล้วก็จะมีในส่วนของชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศชิลๆยามเย็นครับ คนจีนนั้นก็ออกมาเดินเล่นอะไรกันเยอะครับ บริเวณนี้ นี่ครับ ขวามือของเราก็เห็นแล้วครับ ตึก Gate of the Orient ครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนั้นกันครับ บริเวณริมทะเลสาบนั้นก็จะมีนี่ครับ ลายมือ ลายพิมพ์มือนะครับ คล้ายๆกับในส่วนของที่ฮ่องกงที่เราไป Avenue of Star เลยครับ ก็จะมีลายพิมพ์มือครับ เมื่อกี้มีเหลียงเฉาเว่ยนะครับ นี่ครับ บริเวณขวามือตรงนี้นะครับนี่ครับที่นักท่องเที่ยวมาต่อคิวกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรอบนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายไปก็จะเป็นวิวเป็นกรอบพอดีเลยครับ ที่เป็นวิว The Gate of the Orient นะครับ ที่อยู่ริมทะเลสาบจินจีครับ นี่ครับเดี๋ยวเราลองเดินดูครับว่าได้วิวประมาณไหนครับ คนนั้นต่อเยอะเลยนะครับ นี่ครับเขาทำเป็นตัวกรอบพอดีเลยนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับวิว ก็พอดีกรอบเลยครับ
妹妹，已经调好参数了，才0.8拍。走过去你就疯狂摁。
Jinji Lake หรือทะเลสาบจินจี ที่เที่ยวระดับ 5 ดาวของประเทศจีน เป็นทะเลสาบในเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน ได้รับฉายาว่าสวรรค์เมืองใหม่บนโลกมนุษย์ ที่ผู้คนจะสามารถมาใช้เวลาในการพักผ่อน และชมวิวที่งดงามของทะเลสาบจินจี ซึ่งจินจีภาษาจีนก็แปลว่าไก่ทอง บริเวณที่เรามาจะสามารถชมตึกที่อยู่ที่ตรงฟางจือเหมิน Gate of the Orient ที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบจินจี ไฟยามเย็นยามค่ำคืนงดงามมากๆ Gate of the Orient ประตูแห่งตะวันออก แลนด์มาร์คสำคัญเมืองซูโจว เป็นตึกแฝดที่มีความสูงกว่า 300 เมตร ที่ถูกเชื่อมเป็นประตูโค้งบริเวณยอดตึก ทำให้ตึกมีลักษณะเป็นประตู ซึ่งได้ออกแบบมาจากประตูเมืองโบราณของประเทศจีน Gate of the Orient เป็นตึกลาดฟ้าที่มีโครงสร้างซับซ้อนที่สุดในประเทศจีน มีสระว่ายน้ำแบบ Infinity ที่สูงที่สุดในประเทศจีน และยังมีสะพานลอยฟ้าที่สูงที่สุดในประเทศจีนอีกด้วย
เดี๋ยวจากฝั่ง Jinji Lake นะครับ สถานีจินจีเราก็จะข้ามฝั่งไปครับ เดี๋ยวนั่งรถไฟใต้ดินไปนะครับ ไปตรงฟางจือเหมินครับ เราก็นั่งไปป้ายหนึ่งครับ นั่งใต้ดินไป เดี๋ยวเราไปฝั่งตรงฟางจือเหมินก็ตรงนั้นก็จะมี Gate of the Orient นะครับ ที่เราจะไปถ่ายรูปแล้วก็จะมีน้ำพุด้วยครับ แสดงตอนทุ่มครึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าด้วยครับ เดี๋ยวเราข้ามไปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่รถไฟใต้ดินแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปตรงฟางจือเหมินนะครับ เมื่อกี้ที่เราไปก็คือเหวินหัวโปลานจงซินนะครับ ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปทะเลสาบเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่งที่ Gate of the Orient นะครับ ก็คือไปลงที่สถานีตรงฟางจือเหมินครับ เดี๋ยวเรานั่งรถไฟใต้ดินไปกันครับ นี่ครับเรามาถึงฝั่ง Gate of the Orient แล้วนะครับ สถานีตรงฟางจือเหมินครับ ขึ้นมาก็จะเห็นตัว นี่เลยครับ ตัวตึกนะครับ Gate of the Orient ครับ ออกทางออก3นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปริมทะเลสาบจินจีกันครับ เดี๋ยวจะมีการแสดงน้ำพุในช่วงเย็นนะครับ นี่ครับ คนก็มากันเยอะเลยครับ ส่วนใหญ่ก็คนจีนทั้งนั้นนะครับ แทบไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการแสดงยามค่ำคืนกันครับ นี่ครับ คนเยอะเลยครับ เพราะว่าวิวตรงนี้นั้นสวยครับนี่ครับ หันกลับมาก็จะเห็นวิวตึกสวยงามมากครับ นี่ครับก็ไม่ใช่ตึกเดียวนะครับที่มีไฟครับ ตึกข้างๆ W Hotel พวกนี้ก็มีไฟหมดเลยครับ นี่ครับแล้วเราก็มานั่งรอตรงนี้นะครับ คนก็มานั่งรอกันเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำพุตอนทุ่มครึ่งกันครับ ก็จะหันกลับไปฝั่งเมื่อสักครู่ที่เราไปนะครับ นี่ครับตรงนั้นก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยครับ นี่ครับเราเดินมาริมทะเลสาบจินจีเลยนะครับ ก็ตรงนี้คนก็จะยืนนะครับ แล้วก็ด้านหลังนั้นคนก็จะนั่งครับที่เมื่อกี้เราไป นี่ครับ คนเยอะมากครับ โอ้ มาวันเสาร์นะครับ วันนี้คนเยอะจริงๆครับ นี่ครับเดี๋ยวการแสดงน้ำพุก็อยู่ด้านหน้าเราตรงนี้ครับ
Jinji lake Music Fountain การแสดงน้ำพุดนตรี ริมทะเลสาบจินจีในเมืองซูโจว การแสดงมีการใช้ดนตรี เทคโนโลยีน้ำพุ และแสงสีเสียงมาประกอบการจัดแสดง เป็นการไล่ลำของสายน้ำที่มีความงดงามมาก ตลอดการชม 30 นาที จะได้รับความเพลิดเพลินจนไม่อยากลุกไปไหนเลยครับ Jinji lake Music Fountain เริ่มตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งจนถึง 2 ทุ่ม หากมาเที่ยวเมืองซูโจวพลาดไม่ได้เลยครับกับ Jinji lake Music Fountain
ตอนนี้เราก็ชมน้ำพุเสร็จแล้วนะครับ บริเวณ หน้าตรงฟางจือเหมินครับ เรียกได้ว่าเป็นการแสดงที่งดงามมากครับ ตลอดครึ่งชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มครึ่งครับ ถึง 2 ทุ่มครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มพอดีเลยครับ เดี๋ยวจากตรงนี้นะครับ เราก็จะ เดินกลับไปเดี๋ยวหา อะไรทานกันครับ เดี๋ยวเผื่อเดินเข้าไปในห้างตรงฟางจือเหมินตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าด้วยครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับว่าภายในจะมีอะไรหรือเปล่าครับ เราข้ามมาฝั่งที่อยู่ด้านใต้นี่ครับ ตรงฟางจือเหมือนแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ก็ข้ามรถไฟใต้ดินครับ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทานที่ห้างตรงนี้ครับ ด้านหน้าของเรานี่ครับ คือซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าครับ เดี๋ยวเราไปทานกันครับ
ซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองซูโจว อยู่ติดทะเลสาบจินจี ภายในมีทั้งโรงแรม ร้านค้า ศูนย์อาหาร โรงภาพยนตร์ และสวนสนุก
ลงมาบริเวณชั้นใต้ดินนะครับ ก็จะมีร้านอาหารเยอะเลยครับ ที่ชั้นใต้ดินก็มีทั้งโซนแบ่งเป็นโซนเหนือโซนใต้นะครับ ร้านอาหารเยอะมากครับ บริเวณชั้น 5 ชั้น 6 ก็มีเช่นกันครับ ในห้างซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าครับ นี่ครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นไก่ย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่ไข่นะครับ นี่ครับ
จะปิดแล้ว
ร้านนี้นั้นก็อยู่ชั้นใต้ดินของห้างซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าเลยนะครับนี่ครับ ก็เป็นบะหมี่ครับ
Hefu Noodle ร้านบะหมี่ที่เปิดมาแล้วมากกว่า 10 ปี มีมากกว่า 400 สาขาใน 60 เมืองของประเทศจีน เอกลักษณ์คือซุปที่มีส่วนผสมของซุปสมุนไพร เป็นบะหมี่ที่เป็นบะหมี่ชามสุขภาพ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เมื่อสักครู่เราไปเดินที่ร้าน Hot Max ครับ ที่อยู่ตรงข้ามร้านเลยครับ ของนั้นถูกมากเลยครับ โหถูกกว่าพวกข้างนอกเยอะมากครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมถูกถ้าเพื่อนๆทราบ เล่าให้ฟังคอมเมนต์ให้ฟังกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็กำลังจะเดินจากห้าง ซูโจวเซ็นเตอร์พลาซ่าครับ เรากำลังจะเดินกลับเข้าในส่วนของตัว MRT นะครับ แล้วก็จะไป กลับสือลู่ครับ แล้วก็กลับเข้าโรงแรมนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดคลิปกันที่ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็กลับโรงแรมนะครับแล้วเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ เราก็กลับมาถึงโรงแรมนะครับ เดี๋ยว เราไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายอาหารเช้าของ Holiday Inn Express Suzhou City Center ให้ชมกันครับ